โอ้ครับพี่น้องขอจัดการก่อนคนพันคนพันขอเขา ครับหนึ่งแต้มพี่น้องนะครับขึ้นนี่มื้อนี้เช้านี้ สองแต้มพี่น้อง โอ้เขาเขียวๆ ตัวนึงพี่น้อง สวยครับพี่น้องครับ แต้มสวยๆบ่เหลือครับพี่น้อง อืมเจ้าครับ สวยๆครับ นี่นะครับพี่น้องหนึ่งแต้ม แก้วครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งพี่น้อง สวยครับพี่น้องครับ แต้มสวยๆนี่ครับพี่น้อง เออ
เอา
สิบสาม
หาวิธี
เอาเลี้ยงหกเหรอ
โอ้ย
อ๋อห้า
I'm gonna set your place on fire.
ห้าสิบสิบสามตัวนะครับของไอ้วันส่วนของผมนะครับ
I'm gonna set your place on.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องน้าเอ๊นะครับมื้อนี้น้าเอ๊ก็มามา กู้หนูนะครับ หมาย ใหม่นะครับมื้อนี้ เป็นหมายที่พี่ชายเขาเห็นไว้นะครับก็พาผมมานะครับ ผลประกอบการเมื่อคืนก็ได้พากันได้ สามกิโลกว่านะครับแล้วก็ได้หนูผู้ละสิบหกตัวนะครับมื้อนี้เป็นครึมๆพี่น้องเบิ่งท้องฟ้านะ โอ้ครึมแล้วมื้อนี้ เป็นครึมๆนะครับ ทุ่งนาเขียวๆกับเสียงไก่กาฮ้องนะครับ โซนอยุธยานะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งการกู้บ่วงของน้าเอ๊ แล้วก็แต้มที่เป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับถ่ายยาวๆคงบ่ไหว โอเคครับ ไปเบิ่งผลงานกันเลยมีแต้มแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่ เขาเขียวๆกับเขาตั้งท้อง แจ๋วพี่น้องหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม <laughs> บ่หันมาเบิ่ง โอเคครับพี่น้อง สวยๆครับ อันนี้โมเมนต์ของผมนะครับของอ้ายเพิ่น เพิ่นครับเจ้าของ โอเคครับ <laughs> ตัวใหญ่ๆพี่น้องมึงเนี่ยหนูต้องขาวตัวใหญ่ๆ น่ะ อะไรอ่ะ หนึ่งแต้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เอาหางหนู หางหนูหางหนูหางหนูน่ารู้น่ารู้ นี่ โอ้ เอ้านั่นอีกหนึ่งเหรอ โอ้โหสองแต้มเบิร์นโอ้โหดูหนูดิ หนูขาวดิ ตัวโคตรใหญ่อะ แก๋วพี่น้อง สวยๆครับ นี่นะครับพี่น้องอีกหนึ่งแต้ม แก้วครับพี่น้อง หลักเอ็นเอ็นพี่น้องหลักเอ็นคือหยัง เอา หนูทองขาวคือกัน อีกตัวหนึ่งพี่น้อง สวยครับพี่น้องครับ แต้มสวยๆแต้มหนึ่งพี่น้อง นี่ยังล่ะ
โอ้ เป็นเบื้องเลย ดีนะเป็นหยาของหน้ามายืนเบื้องพ่อม นี่ หนึ่งแต้มครับเจ้าของหน้าพุ่นครับสองคนพุ่นขาวๆหน่อยๆพุ่นพี่น้องมายืนให้กำลังใจ โอเคครับ ได้แต้มแล้ว นี่ว่าแล้วครับลักนี่เสียไปใส่ ลักสั่นพี่น้อง โอ้ยกัดหักเปิดเลย โอ้ย จัดการก่อนพี่น้อง หักแล้วหักอีกลักนี่ เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่งนะครับเมื่อเช้าก็ได้ตัวหนึ่ง โอเคพี่น้องเก็บกัน โอ้โอ้โอ้ยหักเบิดหรอ พี่น้องครับ อีกหนึ่งแต้มพุ่นอยู่กลางหน้าพุ่น โอ้ยขาตั้งกล้องกับบ่ได้เอามา ใช่ละ แม่งกัดเข่าพุ่น โอ้ยน้ำมันแห้ง พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ยน้ำมันแห้ง โอเคครับพี่น้อง นี่พี่น้องหนึ่งแต้ม พุกอ่ะพี่แซบ พี่แซบ พุกเปล่า แจ๋วเลยพี่น้องถุงหน้าเขียวๆครับหลังเรื่องข้างหน้าคุณครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกัน นี่หนูขาวตัวใหญ่นะครับ ยังไงผมก็ชนะเช้านี้ตัดสินเมื่อคืนเสมอยังไงผมก็ชนะ ยังไงผมก็ชนะ โอ้โห ติดติดติดตัวนู้น เดี๋ยวรู้ลุยก่อนมึงพี่น้องมันเห็ดกับผมได้ ทางไหมพี่น้อง โอ้ ถ่ายรูปกันพี่น้องเบิ้ง พาดหลังนั่นมาเป็นหลังนี้ หืม แท้ นี่นะครับหนึ่งแต้มแต่ใส่ไปนี่ โอ้มันกัดหลักผมหักอีกแล้ว พี่น้อง หนึ่งแต้ม โอเคครับจัดการก่อน ไอ้เพิ่นเก็บบ่วงให้ผมนะครับ คิดว่ามีแต้มพี่น้องลักเอ็นเอ็นสิบ่ค่อยพลาดลักเอ็น ลักเอ็นแบบนี้ โอ้ โอ้ โอ้โหพี่น้องขอจัดการก่อนมันฟันฟันฟันขอเขา โอเคครับนี่หนึ่งแต้มพี่น้อง
วิ่งไหนเนี่ยเนี่ยดูวิ่งเป็นมันหมดเลยมันเนี่ย
เออ
เนี่ยวิ่งจากข้างบนมาลงมาเนี่ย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 ลงมาเนี่ย
นี่ครับพี่พี่น้อง เออ เนี่ยอาพี่ว่าจะดังไง
ถ้า ถ้าน้ำแห้งนะ ถ้าน้ำแห้งนะปุ๊บนะ
เออ
มันจะพุ่งเป็นช่องเลย นี่มันไม่มีที่วิ่งอ่ะมันก็วิ่งมั่วไปหมดเลย
ก็ใช่ไงเนี่ยพี่ว่าวิ่งไงแต่พอเห็นช่องแคบก็ดักไงนะ
ไม่ดักป่าหญ้าได้เนี่ย
มันยังไม่มีที่วิ่งไง
มันหญ้า
โอเคครับ นี่พี่น้อง
เริ่มใหม่เป็นต่อ
แจ๋ว
หนูที่นี่แรงดิ้นไม่ค่อยดีว่ะไม่
ใช่
เนี่ย
ไม่ขาดแต่มันกัดหลักอะดิ
นั่นไงติด
เฮ้ยยาวๆเลยพี่น้องยาวๆเลย เฮ้ยพี่แสบมันชนว่ะ
มันเบี้ยวอีกแล้ว
เออเนี่ยมันชน
ฝั่งนู้นไม่ชนอ่ะ
มันวิ่งข้ามมันโดดข้ามมาดิ
แซก นี่นี่อะไรอะรังนกปะเนี่ย
เสร็จนกอะเดเนี่ย
เฮ้ย
หมาดิ
ไม่หมาล็อกหลุด
หมาหลุดว่ะ
ตัวเล็ก
เสร็จนกว่ะ
แกะได้ ตัวเล็กมันแกะได้
ตัวเล็ก ยาวเลยพี่น้อง เป็นคลิปที่ยาวยาวยาวก็สิย่างไว้แน่บ่อยากให้มันโดน เฮ้ย โหหนูขนแดงแป๊ดเลย นี่พี่น้องหนาหู้หนาหู้บอบอบอแมน แก้วครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งอีก อีกแกะอีกแต้มหนึ่งนะพี่น้องโอ้ผลงานชัดเจนนะครับขึ้นนี่มื้อนี้เช้านี้ หลายแต้มแล้วพี่น้อง โอ้เข่าเขียวๆเข่าเขาเจ้าแม่นงามนี่ เซียนครับเซียนเซียนไง นี่แจ๋ว เป็นเอียนนอ รักคือเป็นเอียนนอ บ่เหลือครับพี่น้อง อืมแจ๋วครับ หนึ่งแต้มตึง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 แจ๋ว หลักลมนะครับพี่น้องแต่ผลประกอบการเป็นยังไง หลักลมเป็นจังได ลมพนบจับลมเอง แป๊ว หลุด ก็มาสรุปแต้มนะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศพอดี <laughs> ก็มาสรุปแต้มยามมื้อเช้านะครับ วันนี้ครับมื้อนี้ของอ้ายเพิ่นนะครับ ห้าสิบสิบสองนะครับหนูพุกตัวหนึ่งนะครับของอ้ายเพิ่นสิบสองตัวนะครับ
สิบสามนะ
ฮะไหนสิบสาม
นะพี่ดี
เอ้า เลี้ยงหกเหรอ
โอ้ยสิบสามนะ
อ๋อห้า ห้าสิบสิบสามตัวนะครับของอ้ายเพิ่นส่วนของผมนะครับห้าสิบสิบห้ายี่สิบ
สิบเก้า แม่นับ
สิบเก้าตัวนะครับพี่น้องมื้อนี้ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคนะครับเมื่อคืนก็สิบหกแต้ม ยามมื้อเช้าก็สิบเก้าแต้ม นะครับ ก็เป็นเท่าใด สิบหกกับสิบเก้าสามสิบสี่สิบ
สามสิบห้า สามสิบห้า
สิบหกกับสิบเก้าไง
สามสิบห้า
สามสิบห้าเออสามสิบห้าโอ้นับเลข โอ้สามสิบห้านะครับ ของพี่เท่าไหร่
อะไรวะสิบหกกับ
สิบหกกับสิบสามยี่สิบเก้าโอ้โหได้เยอะนะ
สามยี่สิบเก้า
ถือว่าโอเคนะพี่น้อง
อยู่ได้ สามโลกว่าแล้ว
สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ
เฮ้ยดิ
โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามนี้ด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับทุ่งนาเขียวๆนะครับ บ๊ายบายพี่น้อง
เนี่ยดงตาลนี่ก็จะมาปลูกข้าวเลยเนี่ยเนี่ย
ลงตันนะ
เรื่องเรื่องพระนเรศวรเนี่ย
อ๋อเออโอเคแจ๋วเลย